สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาผู้ชมทุกท่านพบกับพลเมืองดิจิทัล ในหัวข้อทักษะในการรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเองค่ะ ความหมายทักษะในการรักษาอัตลักษณ์ที่ดีของตนเอง คือการรักษาภาพลักษณ์ในโลกออนไลน์ของเราในทางบวกหรือในทางที่ดีทั้งความคิดความรู้สึก และการกระทำของตัวเรานั้นเองค่ะ ทักษะในการสร้างอัตลักษณ์ที่ดีของตนเอง ต้องมีความสามารถในการสร้างสมดุล บริหารจัดการรักษาอัตลักษณ์ภาพที่ดีของตนเอง ไว้ให้ได้ทั้งในโลกออนไลน์และโลกความเป็นจริงค่ะ การใช้อินเทอร์เน็ตบนโลกโซเชียลต้องสอดคล้องกับชีวิตจริงในโลกความเป็นจริง ไม่ควรโพสต์ในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวของตัวเอง เพื่อสร้างภาพเกินจริง เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาตามมาได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างของเหตุการณ์นะคะ ตัวอย่างที่ผิดการสร้างภาพเกินจริง ส่งผลให้ตนเองเดือดร้อน หรือการโพสต์แต่สิ่งที่เลิศหรูและดูดี โพสต์เพื่อให้คนอื่นในโซเชียลอิจฉา และรับรู้เรื่องราวของตนเอง ซึ่งในชีวิตจริงนั้นแตกต่างออกไปค่ะ ตัวอย่างที่ดีควรเป็นตัวของตัวเองบนความสบายใจของตัวเอง โดยไม่เบียดเบียนผู้อื่นค่ะ พวกเราหวังว่าเพื่อนๆทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้จะได้รับความรู้และนำกลับไปใช้ประโยชน์ต่อไปได้นะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ